เดี๋ยวเราจะไปทอดให้เหลืองๆหน่อยนะคะ
ไก่มะนาวผัดแห้งนะครับคุณผู้ชม ไก่ทอดตอนนี้ก็กลิ่นหอมนะครับ
อืมน้ำลายไหลนะคะคุณยายจะใส่มะนาวลงไปแล้วนะคะ
อ๋อมะนาวนี่ใส่เป็นแว่นอย่างนี้เลยแม่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม เจอกันตอนเช้าอีกเช่นเคยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่อยู่ด้วยกันมานานนะครับ
ค่ะ
อ่า เอฟ ซี ของแม่ตอนนี้เริ่มเยอะแล้วนะครับแต่ละท่านก็คอมเมนต์ถามอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะท่านผู้ชม
อืม
บางครั้งยายผิดพูดผิดมั่งถูกมั่งก็ขออภัยนะคะ
อืม แล้วก็ขอบคุณจริงนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมานานเลยนะครับ
ค่ะ หลายเดือนแล้วนะคะ
อืม
จะเป็นปีแล้วเนาะ
อืม ตั้งแต่เราทำช่องมาก็ประมาณ นับเดือนกันยาปีที่แล้วเป็นปีแรกอ่า
อืมอืมค่ะ
อันนี้ก็ใกล้ครบหนึ่งปีแล้วครับ
ค่ะใกล้ครบหนึ่งปีแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่
อ่า
ติดตามรับชมคุณยายนะคะผิดมั่งอภัยก็ขออภัยกันนะคะ
อืม อืม แล้ววันนี้นะครับ มีเมนูอะไรมาแนะนำครับแม่
ไก่ผัดมะนาวแห้งค่ะไก่แห้งแห้งไก่ผัดมะนาวแห้งค่ะ
ไก่ผัดมะนาวแห้ง ฮะ
ไก่ไก่ผัดอะไรนะ อ๋อไก่ผัดมะนาวแห้งใช่ไหมเรามายายตั้งชื่อให้แล้วก็ลืมเลยนะคะ
อ่ะ ขออีกหนึ่งครั้งอะไรนะ
ไก่ผัดมะนาวแห้งค่ะ
<laughs> เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องชื่อเมนูนะครับ ว่าแม่จะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับคุณผู้ชม
แล้วแม่ก็ ลืมแล้วนะคะคุณยายขอโทษนะคะ
อ่ะ สรุปว่าเป็นเมนู
ไก่ผัดไก่ผัดแห้ง
อ่ะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมพูดให้ครับ ไก่มะนาวผัดแห้ง
ไก่มะนาวผัดแห้งนะคะนี่นะคะ
อ่า ครับผม
นี่ค่ะ บางทีคุณยายก็ตั้งแล้วก็บอกลูกแล้วก็ลืมนะคะนี่นะคะเครื่องปรุงของคุณยายอันนี้ไก่ของคุณยายนะคะครึ่งกิโลนะคะคุณยายจะใช้เป็นสะโพกไก่นะคะวันนี้เลาะกระดูกออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้น
มีอะไรบ้างครับ
พอดีคำนะคะแบบนี้นะคะนี่นะคะอันนี้สะโพกไก่นะคะครึ่งกิโลค่ะ
อ๋อ อืมครับ
เครื่องปรุงของคุณยายก็จะมี น้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะนะคะ
ครับ
ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะซอสหอยหนึ่งช้อนโต๊ะมีมะนาว สีเหลืองๆสองลูกนะคะหั่นหั่นเป็นชิ้นเป็นแว่นไว้แบบนี้นะคะแล้วจะมีต้นผักชีสองต้นนะคะเกลือหนึ่งช้อนชาพริกไทยหนึ่งช้อนชาซีอิ๊วดำหวานหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
อืม
แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะกระเทียมสามกีบหอมสามหัวนะคะพริกแดงจินดาเขียวอย่างละสองเม็ดนะคะ
อือหือ
อืมนี่ค่ะ
เท่านี้เลย
ค่ะ
วันนี้เครื่องปรุงครบเครื่องอยู่นะครับ
ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะ เขา ไก่ของเราก่อนนะคะ เราต้องเค้าเครื่องปรุงก่อนนะคะ
อืม
มาค่ะ นี่นะคะ ไก่ของคุณยาย นี่ค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ มาค่ะ พริกไทยป่นลงไปเลยค่ะ
พริกไทยป่นนะครับ
เกลือนะคะ
เกลือครับผม
ค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำหวานเพิ่มสีสันนะคะ เพิ่มความสวยของเรานะคะ ซอสปรุงรสนะคะ
ครับ
น้ำมันหอยนะคะ
น้ำมันหอย
นี่ค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าไว้อย่างนี้เลยนะคะ
อือฮึ
นี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปเลยนะคะ
แป้งข้าวโพดครับ
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราจะเอาไก่ไปทอดก่อนใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทอดให้เหลืองๆหน่อยนะคะ
อือฮึช่วงนี้แถวหลังบ้านนั้นแมงวันเยอะนะครับคุณผู้ชม เยอะมาก ต้องใช้เครื่องนี้ครับ เข้าไปอยู่แล้วหลายตัวนะครับ พอมีเครื่องแล้วโอ้โห เริ่มหายไปเยอะเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ นี่นะคะ คุณยายก็จะขยำไก่ไว้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ
อืมครับ
อะไรนะไก่มะนาวผัดแห้ง
อ่า
<laughs> มาค่ะยายเปิดแก๊สแล้วนะคะ
<laughs> เปิดแก๊สเลยครับผม
นี่ค่ะ น้ำมันใส่เลยค่ะ
ใส่น้ำมันเลยครับ นี่เป็นน้ำมันปาล์มนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ น้ำมันสำหรับทอดนะคะ
อืม
นี่นะคะ น้ำมันของคุณยายก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ คุณยายก็จะลดไฟหน่อยหนึ่งค่ะ นี่นะคะ
อืมเป็นไฟ
ค่ะ
ก ลางค่อนอ่อนนะครับ
มาค่ะ นะคะ
ไก่ลงเลยครับ ไก่มะนาวผัดแห้งนะครับคุณผู้ชม หรือจะเรียกไก่ผัดมะนาวแห้ง มะนาวแห้งผัดไก่ก็ได้นะครับ
อย่าตามยายนะคะ ยายก็หลงหลงลืมลืมยายชอบพูดกลับกันนะคะ
<laughs> เป็นกันทุกคนครับคุณผู้ชม เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวผมอีกหน่อยผมก็ถ้าจะไปเร็วกว่าแม่ครับ
สมองเลอะเลือนแล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวคุณยายจะเอารอบเดียวเลยนะคะ
อืมครับ รอบเดียวไปเลย นี่เราใช้ไก่ประมาณครึ่งกิโลเนาะแม่เนาะ
ค่ะครึ่งกิโลค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวรอเขาเซตตัว
ค่ะ
เรามาพลิกกันครับ
มาค่ะ นี่นะคะ
เริ่มเซตตัวแล้วครับ
นี่นะคะ ไก่ของยาย
แค่ไก่ทอดตอนนี้ก็กลิ่นหอมนะครับคุณผู้ชม
หอม หอมมาค่ะ อันนี้เมนูนี้เราเด็ดอยู่ที่เนื้อไก่นะคะ เพราะว่าเราเขา
อืม
เขาเขาเนื้อไก่อยู่แล้วนะคะ มาแล้วก็จะมีรสเปรี้ยวเผ็ด อืม ทำลายไหลนะคะ
ฮ่า
นี่ค่ะ
มาเลยครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเรารอให้เขาเหลืองอีกนิดนึงนะคะ
อืม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเอาสีสันประมาณไหนครับผม
ค่ะ ได้แล้วนะคะ อันนี้เราจะไม่เอาจนกรอบนะคะ เราจะเอาประมาณนี้นะคะ
เอาพอช่ำๆ
ค่ะ เอาฉ่ำๆนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวยายจะปิดแก๊สก่อนนะคะ
แก๊สนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ ยายก็จะเอาขึ้นก่อนนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
วันนี้เป็นแนวไก่นุ่มนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ เราจะไม่เอาแข็งไม่เอากรอบนะคะ
อื้อหือ
คุณยายจะเก็บน้ำมันก่อนนะคะ
เก็บน้ำมันไว้ ไก่เรานะครับ
อันนี้น้ำมันหมูของคุณยายนะคะ นี่ค่ะ ลงเลย
อันนี้เป็นน้ำมันหมู
ค่ะ นี่นะคะ
ใช้ผัดนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เปิดแก๊สอีกรอบครับผม
ยายจะใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ
กระเทียม
นี่นะคะ กระเทียม หอมนะคะ
แดงครับ
พริกค่ะ
ลง
รวดเดียวเลยนะคะ
พร้อมกันเลยครับผม
ค่ะ ผัดให้หอมนะคะ
แค่ไก่นี่ก็มีรสชาติอร่อยแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่นะคะ พริกกับกระเทียมของคุณยายเริ่มหอมแล้วนะคะ มาค่ะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ ที่เราทอดไว้นะคะ นี่ค่ะ
ไก่ลงแล้วครับ
นี่ค่ะ หอมกระเทียมหอม หอมมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ
อืม สีสันนะครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ มาค่ะ อันนี้นะคะเราคุณยายจะใส่มะนาวลงไปแล้วนะคะ
อ๋อมะนาวนี่ใส่เป็นแว่นอย่างนี้เลยแม่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวยายจะบีบลงไปนิดหน่อยนะคะนี่ค่ะ
อ๋อครับ
เพิ่มสีเพิ่มรสชาติหน่อยนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ที่เหลือยายก็จะใส่เป็นแว่นอย่างนี้เลยนะคะนี่ค่ะ
อืม อ๋อ น่าสนใจมากครับคุณผู้ชมผมไม่เคยกินแบบนี้เลยนะครับ
นะคะ ค่ะนี่นะคะ
มะนาวเป็นแว่นนะเอาไปผัดด้วยนะครับโอ้โห
ค่ะ ค่ะนี่นะคะหอมเลยนะหอมกลิ่นมะนาวขึ้นมาเลยนะคะตอนนี้ ยายก็ประมาณนี้นะคะมาค่ะปิดแก๊สเลยนะคะ
อ๋อเรียบร้อยเลย
ค่ะแล้วเราค่อยใส่ ต้นผักชีลงไปนะคะนี่ค่ะ
โอ้โห
นี่นะคะเดี๋ยวยายจะไว้โรยหน้านิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม
อืม ไก่มะนาวผัด มะนาวผัดแห้งของคุณยายนะคะ
อืมมีกลิ่นมะนาวเปลือกมะนาวอ่อนๆออกมานะครับ
ใช่ ใช่ ค่ะนี่นะคะ
อืม
ทำพวกนี้จะออกมันๆหน่อย ตอนเราตัก
จานกันเลยครับ
แน่ๆนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ไม่เอาน้ำมันเจิงๆแล้วมันเวลาเรานี้ออกมามันจะไม่แลไม่ไม่ไม่เงาไม่มันไง
อืม
นี่นะคะ ถ้าเราไม่อยากได้น้ำมันเยอะเราก็ไม่ต้องเทลงไปนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะประมาณนี้เลยนี่นะคะ
อืม นะครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
อ๋อเอามะนาวขึ้นมาหน่อยครับ เป็นสีสันของจานนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ
อืม กลิ่นเปลือกมะนาวนะครับกลิ่นเปลือกมะนาวออกมาเลยนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
นี่ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ไก่มะนาวผัดแห้งสูตรของแม่นะครับพร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะ คุณยายต้องหาชิ้นนิ่มๆก่อนนะคะ
<laughs>
นี่นะคะ
แต่ถ้าแม่ได้ฟันมาครับจะพาแม่เคี้ยวขนมเลยนะครับ
<laughs>
ไก่มะนาวผัดแห้งนะครับหอมกลิ่นเปลือกมะนาวเลยมาเลยนะครับคุณผู้ชม เป็นไงครับ
จะออกกลิ่นมะนาว ออกเปรี้ยวนิดๆ เผ็ดหน่อยๆ เค็มหน่อยๆนะคะ พอดีเลยค่ะรสชาติ หอมกลิ่นมะนาวโดดมากเลยนะคะ
แล้วไก่เรามีรสชาติอยู่แล้วเนาะอืม
ใช่ใช่ใช่ ไก่ของเราก็จะออกเค็มๆอยู่แล้วนะคะ
เป็นอีกเมนูที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชม
รสชาติ
เหมาะมากเลยครับ
ค่ะมาเลย
สีสันหน้าตาก็ดูดีมากเลยครับ
อืมอร่อยรสชาติอร่อยค่ะ มาค่ะ
มาครับชิมกันเลยครับผม
ค่ะ
มาครับคุณผู้ชมโหกลิ่นหอมเลยนะครับ กลิ่นหอมจริง
หนูหนูจะได้กิน เวลากินจะได้กิน กลิ่นมะนาวโดดมากเลยอะมะนาว อร่อย
อืมแค่ตอนนี้ก็หอมกลิ่นเปลือกมะนาวเลยครับ มันเข้ากันดีเลยครับ
นี่นะคะ
อืม
จะออกเปรี้ยวๆ
อืม
เค็มๆ หอมๆ อร่อยมาก
อืม ผมว่านะ มีกลิ่นเปลือกมะนาวชัดเจน
ใช่ใช่
แล้วมันเข้ากันกับเมนูนี้นะครับ เปลือกมะนาวเนี่ยมันจะออก
หอมๆแล้วของเขาเอกลักษณ์ของเขาแล้วก็
อืม เอกลักษณ์ของเขาอะครับ
ไก่ท่านผู้ชมไม่ต้องทอดให้กรอบนะคะ เอานิ่มๆแบบนี้พอนะคะ เขาจะพอดี
อืม กินกับข้าวสวยอร่อยมาก
ใช่ใช่ถ้ากินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อย
อืม
ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ ทำเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ลองทำดูดูเลยนะคะ
มันแปลกดีด้วยนะครับ อืม ผมไม่เคยกินนะแนวแนวเนี้ย
<laughs> คุณยายก็ทำไปเรื่อยเลยค่ะ
อืม
<laughs> ทำให้ลูกกินนะคะ อืม อร่อย
ชอบชอบตรงกลิ่นเปลือกมะนาวเนี่ยแม่
ใช่ใช่ กินมัน
เอกลักษณ์เขาเลย
คุณยายก็จะหาชิ้นน้อยๆ
เดี๋ยววันแม่ได้ฟันมานะครับ ผมพาแม่เคี้ยวขนมเลยครับคุณผู้ชม
<laughs>
ให้อยากอยากเคี้ยวอยากกินแล้วเนาะอยากเคี้ยวละ โอ้เมนูนี้อร่อยนะครับคุณผู้ชมเหมาะมาก
คุณยายก็รำคาญตัวเองนะคะ กินอะไรก็ไม่ได้นะคะ
อืม
ต้มข้าวกินทุกเช้า
ต้องปั่นเนาะ
<laughs> ค่ะต้มเอา
ไม่งั้นเดี๋ยวท้องอืดนะครับ
ต้มเละต้มเละๆวันนั้นคุณยาย กินข้าวกับน้ำพริกคลุกน้ำพริกนะคะ แล้วก็กินใบตำลึงอะไรเข้าไปนะคะ ทีนี้คุณยายเคี้ยวไม่ละเอียดอะค่ะ คุณยายท้องอืดทั้งวันเลย
อืม
<laughs> ทีนี้ก็เลยได้ต้มข้าวกินนะคะ ต้มข้าวกินค่อยๆกิน
รอเวลานะครับ
ค่ะ ต้มข้าวให้มันเละ
ไงลองไปทำกันดูนะครับ เมนูนี้อร่อยมากนะครับคุณผู้ชม โอ้เหมาะ
ๆอร่อยค่ะ อร่อยนะคะ รสชาติก็อร่อยดีดีนะคะเผ็ดนิดๆค่ะ
วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปของผมกับแม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้ไก่มะนาวผัดแห้งแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย